จบแล้วเด้อมนต์รักหนองผักกะแยงละครกลมกล่อมแห่งปีณเดชน์โบเรื่องต่อไปต้องมีฮือฮาสนั่นจอแก้วสำหรับละครมนต์รักหนองผักกะแยงลงจอทางวิกสามพระรามสี่การพบกันของณเดชน์คูกิมิยะและโบเมลดาแห่งรั้วบ้านหลังใหม่ยิ่งรังสรรค์ผลงานโดยออฟพงษ์พัฒน์การันตียังไงก็ต้องปังและก็เป็นไปตามคาดหลังจากที่ละครออนแอร์ไปคำชมมาเต็มเริ่มจากคู่พระนางโบหลายๆคนหลงเสน่ห์เธออย่างมากด้านณเดชน์เล่นดีซึ่งทั้งคู่เคมีเต็มสิบไม่หักหากมองดูในองค์ประกอบอื่นๆแนวละครดูแล้วสบายตาสบายใจเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยวิถีชีวิตความเป็นมนุษย์ได้เห็นวิถีชีวิตคนต่างจังหวัดเชื่อว่าใครได้ดูก็ทำให้คิดถึงบ้านขึ้นมาทันทีด้านนักแสดงคนอื่นก็ต่างเล่นได้ดีผลักดันให้ละครสมบูรณ์แบบเรียกว่าเป็นละครฟีลกู๊ดมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆสรุปละครคือดีชอบกำไรอยู่ที่คนดูแถมตอนจบละครยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแน่นอนว่าทัพโบแบร์ลุ้นให้บักเขียวชมพู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งทันทีขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวดาราเดลี่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ